จ้า สิพามาเบิ่งหยังนี่ เอาข้าวต้มที่อันแม่ย่าเพิ่นให้มานี่จ้ะพี่น้องจ้า มาอุ่น เอาฟรีซไว้เมื่อคืนนี่ล่ะจ้ะ แล้วมาอุ่นอยู่สามสี่อัน พอได้กินไปก่อน โอ้ย ฮ้อน เดี๋ยววางก่อนเด้อ เนี่ยจ้ะ สามสี่อันพี่น้อง เอามาอุ่นพอได้กินเป็นเทื่อๆ ไปนี่จ้ะ ผู้ใดเก็บ วิธีเก็บเด้อจ้ะ เอาไปฟรีซไว้พี่น้อง มันจะกินได้โดน นี่เพิ่นก็เฮ็ดมาเป็นพวงๆ มาให้ ก็เอาไปฟรีซไว้ เวลาสิกินก็เอามาอุ่นแนวนี้จ้ะ เดี๋ยวสิหยิบขึ้นมาให้เบิ่งเด้อ แป๊บหนึ่ง นี่ เป็นแนวนี้จ้ะ ก็ฮ้อนกินได้แซ่บปกติเด้อจ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวรอให้เย็นสิปอกให้เบิ่งเด้อ จ้ะพี่น้องจ้า หลังจากที่เฮาเอาไปอุ่นนึ่งฮ้อนได้ที่แล้ว เฮาก็สิมาแกะกินกันเลยจ้ะ นี่ ว่าข้างในเพิ่นสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวสิแกะให้เบิ่ง เพิ่นใส่เชือกฟางเด้อจ้ะ มัดนี่ อุ้ย ยังฮ้อนอยู่เลยจ้ะ อุ้ย ตายแล้ว ฮ้อน เป็นแนวนี้จ้ะ นี่ มีถั่ว มีกล้วยจ้ะ เห็นกล้วยบ่ นี่ถั่วข้างบน มากินกันเลยเฮา นี่หลังจากที่แกะเรียบร้อยแล้ว มากินกันจ้ะ สิเป็นแนวนี้ นี่ แนวนี้จ้ะ โอ้ อันนี้มันจี่เนาะ นี่ อร่อย หอมถั่วลิสง แซ่บจ้ะ แน่นดีดีจ้ะ อร่อยมาก มีกล้วย มีกล้วย มีถั่วลิสง อร่อยมาก เห็นกล้วยปะ